เออ สวัสดีครับ ที่จริงวันนี้คิดว่าจะ cast เกมสักหน่อย โอ้เสียใจมากเลยที่ โอปอไม่มา งั้นเราก็มา cast อันนี้กันเลยกัน นี่คือรูปภาพที่พี่ พี่ฝ้ายถ่ายมานะฮะ ก็มีประมาณนี้ นี่นะฮะ ใครไม่ดูก็เชิญนะไม่ต้องดู จบ จบนะฮะ ก็ขอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ อ๋อล้อเล่นครับอย่าลืมไม่ต้อง ถ้าคราวหน้าเราจะมา ดากอนนะฮะ มาแค่เกมดากอนกันนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าโอปอจะมาหรือเปล่า เราจะมาแคสกันนะฮะ เดี๋ยวขอคัดแป๊บหนึ่งนะฮะ เราจะไปที่ นะฮะ โอเคฮะ ก็ นี่นะฮะ คือรูปภาพถ่ายทั้งหมด นี่ก็อยู่ที่เดิมนะ ไม่ต้องไม่ต้องคัด ก็ได้ นี่นะ เออก็ประมาณนี้นะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วลาก่อนด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เจอกันที่ดากอนด้วยนะ บาย